สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้โห ใน ช่วงสักตีสี่ ตอนเนี้ยประมาณเนี้ย ฝนลงนะ โอ้โห ก็พรำๆแล้วก็อากาศเย็นนะครับ ก็คงจะทำให้ต้องระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะ เพราะว่าลงมาแล้วหนักช่วงนี้ก็ ต้องเตรียมหน่อยละกันครับ เตรียมทั้งสภาพรถสภาพคนนะ ถ้ามีอาการโดนฝนอะไรก็รีบสระผมรีบรับประทานยาอัดเข้าไปแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพราะเรายังเหลืออีกสองแมตช์ นะ ที่เราจะต้องตามลุ้นทีมรักเราในการที่จะต้องไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มีข่าวเยอะเลยสำหรับเช้าวันนี้อ่ะก็ ฝากไว้หน่อยละกันครับ ทั้งในไลน์นะ ทั้งเรื่องของหมูกระจกอ่าหมูกระจกไร้พ่ายนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของปาเตนะ น้ำยำ Ohepe แล้วก็ทีมงาน เอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทักไลน์กันมา ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ต้นครับนะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็ก แล้วก็สินค้าที่เดี๋ยวจะโผล่เข้ามาในช่องนี่แหละ ที่มีสินค้าคำว่าสินค้าจะโผล่ขึ้นมา กดเข้าไปสนับสนุนกันได้นะ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยอาจจะเป็นที่ชื่นชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเป็นขนมนะครับ เป็นเครื่องดื่ม ชูกำลังอะไรพวกนี้นะ รวมถึงสินค้าหลายอย่างก็ฝากกดเข้าไปแล้วสนับสนุนที่หวยด้วยแล้วกัน YouTube ก็เปิดโอกาสให้ทางยูทูบเบอร์ทั้งหลายได้มีช่องทางเพิ่มในการดำรงชีพ <laughs> ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะอ่ะก็ ภาพการซ้อมล่าสุดชื่นใจ ชื่นใจ หลายเรื่องนะครับ พี่ข้าวดิคแคไลซ์นะครับ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เป็นการซ้อมในสนาม แล้วก็ให้แฟนบอลที่เขาเป็นแฟนตั๋วปีได้มีโอกาสได้มาใกล้ชิด ใกล้ชิดในเรื่องของการซ้อมเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะใกล้ชิดมากๆ ก็คงจะเป็นแฟนที่เป็นสปอนเซอร์ เป็นแฟนที่แบบ แฟนพันธุ์แท้นะครับ ที่ได้รับสิทธิ์ได้รับโอกาสในการที่เข้าไป เยี่ยมชมภาพการซ้อมล่าสุดนะ แล้วก็ มีพี่ข้าวเด็คแคไลซ์ลงมา ด้วยนะ มาฝึกซ้อมด้วยนะครับ กราเบียนมาติลี่ที่ตอนแรกมีได้ข่าวว่าต้องแยกซ้อม ก็มาซ้อมกรุ๊ปทีมด้วย แล้วเมื่อวานเป็นซ้อม session ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ และสำคัญสุดเลย คนที่เรา ผมว่าก็ต้องมีคนคิดถึงมาแหละ บางคนก็บอกขายไปเหอะ ไม่เก่ง เมื่อวานก็มีมาในช่องขายไปเหอะ ไม่เก่ง ก็ เขาบ่อยขายผมก็เลยดีด <laughs> ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่นะหลายทีละก็เลย เขาบอกขายเพื่อเมื่อวานนี้มีการปรากฏตัวของ คลายฮาเวสนะครับเมื่อวานนี้เข้าแถวเพื่อนๆเข้าแถวแล้วลุมตบกระบาลเลยข้อหาที่ป่วย นะป่วยนานเหลือเกินเจ็บนานเหลือเกินนะเข้าแถวมาแล้วก็เพื่อนๆก็ตีกระบาลนะก็ กลับมาอยู่ใน session การซ้อมแล้วด้วยนะครับก็แปลว่าเป็นการยืนยันไกลๆว่าคลายฮาเวสจะอยู่ช่วยทีมสองนัดสุดท้ายนี้แน่ๆนะครับหายกลับมาแล้วนะก็ดีแต่ในรายของยูเลนทิมเบอร์เมื่อวานนี้ไม่ได้ เปลี่ยนชุดลงมาซ้อมนะครับเป็นชุดลำลองมาเดินขอบคุณมาเดินทักทายแฟนบอลในสนามร่วมกับกราเบียนมากันเยสและคาราเบียนเชซุสนะครับพวกนี้ก็เป็นอาการบาดเจ็บอยู่ก็นะแต่เราต้องลุ้นว่ายูเลนทิมเบอร์จะเป็นยังไงก็ ถ้าเป็นไปได้ก็พักก็ได้ครับไม่เป็นไม่มีปัญหานะคิดว่า ร่างกายคงเหนื่อยล้าเต็มทีสำหรับยูเลนทิมเบอร์นะก็ ผมว่าเป็นภาพการซ้อมที่ค่อนข้างโอเคและคนที่ได้รับการจับตามองก็คือในรายของเคียแรนเทียนี่ครับเพราะอะไรเพราะวันอาทิตย์นี้ เราจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด จะเป็นแมตช์สุดท้าย ที่เราได้เล่นในบ้านในฤดูกาลนี้ครับเพราะฉะนั้น แมตช์สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างบรรยากาศมันคงจะต้องตึงมันคงจะต้องแบบ สุดๆแน่นอนนะ สโมสรก็ต้องทำบรรยากาศให้มันแบบบิ้วให้มันที่สุดอะแล้วก็หลังจากจบเกมนักเตะก็ต้องขอบคุณนะครับเป็นธรรมเนียมประเพณีพาครอบครัวนะพาบุตรหลานเมีย <laughs> ต่างๆมาขอบคุณแฟนบอลนะก็เป็นการที่ ขอบคุณในการที่ support กันมาตลอดหนึ่งฤดูกาลอันนี้ต้องยอมรับแฟนบอลของเราเลยนะครับที่เขา เสียตั๋วบางคนก็ต้องเสียตั๋วฟรีแล้วตั๋วของ Arsenal ไม่ใช่ถูกๆนะแล้วเขาพวกเขาก็ ส่งเสียงให้กำลังใจกันตลอด ผิดกับคนที่อยู่เมืองไทย <laughs> ไขว่ห้างนั่งด่า <laughs> นะประเภทไขว่ห้างนั่งด่านอนแอร์บูลลี่ทีมอะไรพวกนี้นะมีสองอย่างไขว่ห้างนั่งด่ากับนอนแอร์บูลลี่ทีมไอ้พวกนี้แม่งนะ นะก็ต้องชื่นชมแล้วผมว่ามันเป็นประเพณีที่นักเตะ Arsenal จะต้องไป ขอบคุณเขานะครับและน่าจับตามองว่าแมตช์สุดท้ายของเคียแรนทีนี่ใน เอมิเรต กับพี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกจะเป็นแมตช์สุดท้ายไหมรวมถึงพี่จอจินโญ่ด้วยนะครับก็คงจะต้องกล้องไปโฟกัสนะบรรดานักเตะที่จะย้ายทีมนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนะก็แน่ๆก็คือพี่จอจินโญ่กับเคียแรนทีนี่นะ อ่ะก็เป็นภาพที่เห็นแล้วรู้สึกสบายใจนะรู้สึกสบายใจแล้วก็ทั้งพี่ข้าวอะไรก็กลับมาแล้วก็น่าจะได้ลง ก็แล้วแต่ละกันว่า พี่ต้าจะจัดยังไงแต่ว่าแมตช์กับนิวคาสเซิลก็ต้องมีแต่มันจะมีเงื่อนไขในแมตช์วันศุกร์นี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแมตช์วันศุกร์นี้ <laughs> นะทั้งแอสตันวิลล่าจะต้องเจอกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์และเชลซีเจอกับแมนยูวันศุกร์ก็คือศุกร์ต่อเสาร์จะมีคู่สองคู่นี้แข่งก่อนและมันมีความหมายโดยตรงกับ Arsenal ไหมมีแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะมาเรื่องของที่กำลังกระหึ่มเลยเมื่อวานนี้กระหึ่มไปทั่วโปรตุเกสนะครับแล้ววันนี้ก็ หัวหน้าข่าวจากเดอะมิลเลอร์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่คือจอห์นครอสเนี่ย ได้รายงานเลยว่า Arsenal ใกล้ปิดดิว ในตัวของวิกตอร์โยเคเลสของสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะครับใกล้แล้ว ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์ถึงแปดสิบล้านปอนด์ดูที่ว่าราคาจะอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ทางสปอร์ติ้งสปอร์ติ้งยินดีที่จะทำธุรกิจกับ Arsenal นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเขาจะไม่มีไม่ไม่ไม่พอใจหรือเปล่าเหลือสองนัดสุดท้ายจะต้องมามีสมาธิไหมเราไปยื่นซื้ออย่างนี้มันดูไม่ดีหรือเปล่า <laughs> หัวเราะ นะ เขายินดีที่จะทำธุรกิจกับเราครับแล้วก็รายงานแบบแบบทางลึกเลยบอกว่า Arsenal ได้พูดคุยถึงรายละเอียดส่วนตัวให้กับวิกตอร์โยเคเลสแล้วครับโอกาสที่วิกตอร์โยเคเลสครับจะได้รับค่าเหนื่อย สองแสน up นะ สองแสน up เลยแล้วก็ที่สำคัญเมื่อตอนดึกของคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะ จ่อมากๆแล้วนะครับจ่อมากๆแล้ว วิกตอร์โยเคเลสครับวัยยี่สิบหกปีซึ่งกดไปแล้วเก้าสิบห้าประตูยี่สิบแปดแอสซิสต์จากหนึ่งร้อยนัดตั้งแต่ย้ายจากโคเวนทรีไปอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในปีสองพันสาม หนึ่งร้อยนัดกดไปเก้าสิบห้า ยี่สิบแปดแอสซิสต์นะครับ อกหักเป็นแถวเลยสำหรับแมนยูและลิเวอร์พูล ล่าสุดเดอะมิลเลอร์รายงานว่าสามารถบรรลุข้อตกลงกันแล้วอยู่ที่หกสิบล้านปอนด์นะครับประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะตามเงื่อนไขนะครับทั้งนี้สื่ออาโบลาสื่อชั้นนำของโปรตุเกส ได้ แพรมออกมาว่า Arsenal เจรจากับตัวแทนของโยเคเลสแล้วค่าเหนื่อยปีละประมาณเจ็ดล้านปอนด์หรือประมาณสามร้อยหนึ่ง ล้านบาทตีตรงกลมสามร้อยล้านบาทนะหรือถ้าคิดเป็นสัปดาห์ก็สัปดาห์ละประมาณ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ นะครับก็ตกละประมาณวีคละสิบล้านกว่าบาทนิดๆนะให้พิจารณา พร้อมกับสัญญาประมาณ สี่ถึงห้า ปีเดี๋ยวรอการลงตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ถ้าเผื่อในรายของเยโคเลส รับค่าเหนื่อย สองแสนสี่หมื่น ก็เท่ากับว่า จะน้อยกว่าสองคนของเราเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันมีนักเตะของเราสองคนที่รับค่าเหนื่อยอยู่คือคลายฮาแวตครับ สองแสนแปดหมื่น นะแล้วก็คลายเบียนเชซุส สองแสนหกหมื่นห้าพัน ถ้าโยเคเลสตกลงอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เขาจะรับเท่ากับพี่ข้าวเด็กแคนไลท์ทันทีครับ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ก็ตีกลมๆสัปดาห์ละสิบล้านบาทสิบล้าน สิบล้านสามแสน อันนี้เดี๋ยวรอการยืนยันนะว่า สื่อใหญ่ลงเล่นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ข่าวนี้จะเป็นจริงก่อนที่จะปิดฤดูกาลไหมอ่าที่จะปิดฤดูกาลไหมก็เราก็ลุ้นกันก็บอกแล้วบอกว่าทีนี้แหละ เมื่อ ปีที่ผ่านมาก็คือปีนี้ปีนี้รายได้ของเราจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายได้ของเราจากเดี๋ยวจะได้ได้จากอ่าพรีเมียร์ลีกอีกประมาณห้าสิบกว่าล้านนะครับประกอบกับ budget ที่เรามีอยู่และเราค่อนข้างประหยัดไม่ใช่ประหยัดหรอก ต้องระมัดระวังเรื่องของกฎ Financial Fair Play ที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อวานนี้แหละว่าเราติดลบสามปีเป็นเท่าไหร่แต่ในฤดูกาลนี้ครับเดี๋ยวเราแจ้ง งบประมาณในปีนี้ซึ่งมันจะต้องดีกว่าเดิมเพราะว่าเรามีได้รับรางวัลเยอะแยะมากรางวัลเงินรางวัลจากการแข่งขันโดยเฉพาะจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก group phase ใหม่เนี่ยเราได้เยอะมากเพราะฉะนั้นตัวเลขมันสามปี ก็จะดูดีขึ้นจะทำให้เรา กระหน่ำ summer sale ในช่วงของตลาดเปิดตรงนี้แน่นอนและ มาตินชูเป็นหนึ่งแล้วรอดูว่าวิกตอร์เยอร์ <laughs> จะโอเคไหมผมคิดว่าน่าจะนะเพราะว่าสื่อตีกันแบบแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็นะเราลุ้นกันนะครับส่วนในรายของพี่หมึกโทมัสปาเตปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องทำใจนะสำหรับคนที่ อยู่ซาอุ <laughs> ปฏิเสธคือปฏิเสธซาอุนะไม่ไปซาอุครับมาพี่หมึกโทมัสปาเตบอกแล้วบอกว่าจะขอกินอ่า fish and chips ที่ลอนดอนต่อนะครับไม่ไปซาอุแล้วแน่นอนปฏิเสธทุกข้อเสนอของทีมจากซาอุไปเป็นที่เรียบร้อย ขออยู่ต่อกับ Arsenal ทีนี้แหละครับก็อยู่ที่อันเดเบต้ากับพิต้าแหละว่าจะยื่นสัญญาใหม่ให้พี่หมึกอย่างไร นะพี่หมึกยืนยันมาแล้วผมคิดว่าน่าจะประกาศภายในวันสองวันนี้แหละเอออย่างน้อยพี่หมึกอยู่ต่อมันก็ทำให้ใจเราฟูเพราะผมเชียร์พี่หมึกมานานนะนะเจอพี่หมึกมาตั้งแต่พี่แกเจ็บไม่เจ็บโอ้นะแล้วก็เรามีความชื่นชอบถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหาส่วนตัวมีปัญหานู่นนี่นั่นซึ่งปัญหาบางอย่างมันก็ยังไม่ได้มีการอะไรให้มัน clear cut นะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงมุ่งหน้าฝึกซ้อมมุ่งหน้าทำหน้าที่เวลาลงสนามแล้วก็มีลูกกับแฟนคนหนึ่งแล้วที่อยู่กับที่อังกฤษเพราะฉะนั้นผมว่าเขาก็อยากจะลงหลักปักฐานแหละนะดังนั้นก็เดี๋ยวตามลุ้นกันแต่ผมมั่นใจว่าพี่หมึกต่อแน่นอนนะครับสำหรับพี่หมึกโทมัสปาเตรวมถึงเลโดทอสซาด้วยนี่คือสิ่งต่างๆที่พี่อันเดเบต้าจะต้องรีบทำนะครับเพื่อให้เป็นรูปเป็นร่างนะไม่จำเป็นจะต้องไปรอปิดฤดูกาลถ้าอันไหนทำได้โชว์ได้ก็เอาเลยนะมันเป็นขวัญกำลังใจให้กับแฟนบอลด้วยนะครับ พี่ต้าตัดสินใจยังไงอันเดเบต้าตัดสินใจยังไงทีฮวยหนับหนุนมาไม่มีมาเป็นข้อแม้ไม่มีมาทำไมทำไมต้องต่อทำไมไม่ต่อ แล้วแต่พี่ต้ากับพี่แบต้าเลยงานนี้เอาจริงๆนะครับโอเคนะอ่ะก็ภาพบรรยากาศบรรยากาศในการซ้อมนะครับรวมถึง วี่แววในขาเข้าและการต่อสัญญาของเราเนี่ยมีมาแล้วทีนี้เรามาดูสำหรับอีกสองคนที่จะกลับมา ที่จะกลับมาหลังจากที่เราปล่อยยืมตัวไปนะครับในรายของเริ่มจาก นูโน่ตาวาเรสก่อนแบ็กทีมชาติโปรตุเกสนะนูโน่ตาวาเรสครับหลังจากที่ Arsenal ปล่อยนะไปให้ลาซิโอ ให้ไปเล่นกับลาซิโอในการโชว์เซเรียอาเนี่ย มีการเปิดเผยว่าจากพี่ไซมอนโคลินกับแซนดาร์สปอร์ตเปิดเผยว่าลาซิโอชื่นชอบในฝีตีน <laughs> ของ นูโน่ตาวาเรสครับและ อาจจะทาบทามนูโน่ตาวาเรส ไปร่วมทีมอย่างถาวรค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านยูโรนะครับอันนี้ก็ดูแล้วกันว่า Arsenal เราจะ ทำยังไงจะคุยยังไงกับลาซิโอนะอย่างที่บอกไงที่ผมบอกไปเมื่อวันก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีคนที่กลับมาหลายคนนะที่เราบางทีเราอาจลืมแม่งยืมไปจนลืมนะฟิวิเอล่านะไฟโอวิล่าทั้งนูโน่ตาวาเรสรวมถึงไอตัวของอ่า อีกคนหนึ่งอะของเบลเยียมอ่ะนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเออลอคองก้าลองก้าที่ไปไปอยู่อีกทีมหนึ่งด้วยนะครับในรายของอ่านูโน่ตาวาเรสที่ทางลาซิโอต้องการเนี่ยค่าตัวประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านยูโรนะก็คิดว่า น่าจะใช้เพราะว่าลาซิโอตอนที่ยืมไปยืมจาก Arsenal ไปเนี่ย มีออปชั่นสัญญาซื้อขาดด้วยนะครับออปชั่นสัญญาซื้อขาดแล้วก็ เรามี ออปชั่นอยู่ในการที่ถ้าเผื่อสมมติว่าลาซิโอซื้อตัวไปปั้งเนี่ยและลาซิโอไปขายนูโน่ตาวาเรสต่อเนี่ยเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์จากการขายของลาซิโออีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสัญญาที่พ่วงเอาพ่วงทำไว้ในตอนที่ยืมตัวทันใช่ไหมอ่ะยืมตัวเราไปพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดนะถ้าซื้อขาดได้ซื้อขาดได้ในราคานี้แต่ถ้าซื้อไปแล้วถ้าคุณขายต่อ Arsenal จะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่คุณขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือสิ่งที่ Arsenal ทำไปนะครับส่วนกองกลางเบลเยียมแซมบี้โลคองก้านะครับรายงานจาก ทางเบลโต้เลยจากสเปนเลยที่ตอนนี้ไปเล่นให้กับเซบีย่า ไปเล่นให้กับเซบีย่าในลาลิกาของสเปนนะครับยืนยันมาแล้วว่า เดี๋ยวจะส่งตัวกลับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนะทางเซบีย่าไม่สนใจที่จะเซ็นถาวรกับ แซมบี้โลกองกาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวโลกองกาเสร็จจาก ลาลิกาสเปนก็จะกลับมา สู่ทีม Arsenal นะครับและคงจะมาต้องคุยกันแหละกับ Arsenal ว่า จะเอายังไงต่อไปกับอนาคต ของเขาอยู่ผมจำไม่ได้ขออภัยว่าโลกองก้าเนี่ยสัญญาเราจะหมดปีสองหกหรือสองเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ ไม่รู้กลับมาจะมาเข้ามา ปีหนึ่งผลงานเป็นยังไงหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงฝีเท้าฝีตีนดีขึ้นไหมอันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมานั่งคุยกัน ทีมวิเคราะห์ที่เขาติดตามในการยืมตัวต่างๆเขาก็ต้องทำ report ทำรายงานให้กับพี่ต้าแหละว่า โลกองก้าไปอยู่นู่นเป็นไงอยู่เซบีย่าเป็นไงลงกี่นัดอ่าลงกี่นาทีมีการบาดเจ็บไหมผลงานเป็นยังไง assist เป็นยังไง tackling เป็นยังไงเขาจะต้องทำเป็นรายละเอียด ส่งมาให้แน่นอนเพื่อพิจารณานะครับแต่ว่าทางเซบีย่ายืนยันแล้วว่าไม่ไม่ซื้อแน่นอนผิดกับลาเซโอที่ต้องการในรายของนูโน่ตาวาเรสอันนั้นอยากได้อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ครับอีกคนนึง ฟาบิโอวิเอล่าซึ่งตอนนี้เราตั้งค่าตัวไว้ มีการตั้งค่าตัวไว้นะครับประมาณสามสิบล้านก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ากลับมาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับฟาบิโอวิเอล่านะอ่ะทีนี้มาดูถึง มาดูถึงเงื่อนไขที่ผมบอกในการที่เราจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยเราจะเตะกับนิวคาสเซิลคู่แข่งโดยตรง เอาตรงนี้ก่อนนะคู่แข่งโดยตรงเลยกับนิวคาสเซิลนะครับใครได้สามแต้มก็การันตีแน่นอนนะครับแต่ที่ผมบอกว่า วันศุกร์นี้ วันศุกร์เนี้ย จะมีแมตช์ พรีเมียร์ลีกสองแมตช์สองเกมศุกร์ต่อเสาร์คือดึกเลยตีหนึ่งอ่าตีหนึ่งนะครับ ตัวของแอสตันวิลล่าจะเจอกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะตัวของแอสตันวิลล่าจะเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ตอนตีหนึ่งครึ่งและก็ตัวของ เชลซีจะเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนตีสองสี่ห้าเขาเลื่อนคู่นี้มาก่อน คือเลื่อนแมนยูกับสเปอร์มาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแมนยูสเปอร์จะต้องไปเตะรอบชิงยูโรปาลีกเขาเลยเอาโปรแกรมมาเลื่อนมาก่อนนะครับ ทั้งแอสตันวิลล่าทั้งเชลซีเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะตัวของเชลซีอ่ะตอนนี้อยู่อันดับห้ามีหกสิบสองมีหกสิบสามแต้ม ผมจะไปช้าๆนะเชลซีมีหกสิบสามแอสตันวิลล่ามีหกสิบสามเช่นเดียวกันแต่ลูกได้เสียเป็นรองเชลซีแอสตันวิลล่าอยู่อันดับหก Arsenal มีหกสิบแปดมีแต้มมากกว่าสองทีมนี้อยู่ ห้าแต้ม นะครับเรามีอยู่หกสิบแปด เชลซีกับแอสตันวิลล่ามีอยู่หกสิบสามถ้าถ้านะถ้านะในอันนี้ทางทฤษฎีนะ ถ้าทั้งเชลซีและตัวของแอสตันวิลล่า หลุดเสมอหรือถึงกับแพ้ คือได้หนึ่งแต้ม เราจะ การันตียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันที ทันนะครับ ทันนะ เชลซีกับแอสตันวิลล่าที่เขาจะเตะวันศุกร์เนี่ย จะต้องชนะสถานเดียว เชลซีจะต้องชนะแมนยูให้ได้แอสตันวิลล่าจะต้องชนะสเปอร์ให้ได้ เพื่อที่จะเกาะกลุ่มเพื่อจะมีหวังในนัดสุดท้ายต่อแต่ถ้าทั้งเชลซีและแอสตันวิลล่าเก็บได้เพียงคนละแต้มเดียว เราจะการันตีในการที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยโดยที่ผลการแข่งขันคู่ของเรากับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ ไม่มีความหมายอ่าอันนี้ทันเดอร์ เพราะนั้นก็ รู้ใช่ไหมคนจะลุ้นอะไร <laughs> รู้ใช่ไหมคนจะลุ้นอะไรนะครับอ่ามาพูดถึงโปรแกรมของทั้ง สี่ห้า ทีมที่เหลือครับเดี๋ยวของเราเนี่ยจะเจอกับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็ไปปิดท้ายวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา นะปิดท้ายก็คือการไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ต้องลุ้นผลในวันศุกร์นี้นะถ้าวันศุกร์นี้ทั้งแอสตันวิลล่าทั้งทั้งอ่าอ่าตัวของเชลซีไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งคู่เราลอยลำเลยแต่ถ้าเผื่อยังมีทีมใดทีมหนึ่งชนะเก็บสามแต้มได้เรายังคงต้องการแต้มจากเกมนี้นะครับกับนิวคาสเซิลนะแล้วก็แมตช์สุดท้ายที่จะไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เซาท์แฮมป์ตันแสดงเห็นแล้วในแมตช์ที่เขาเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะแล้วก็แมตช์ที่จะเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันจะเป็นการเล่น ปิดฤดูกาลในบ้านที่เซนต์แมรี่ก่อนที่จะตกชั้นเพราะนั้นเขาจะต้องเต็มที่แน่นอนแมนซิตี้ที่ว่าแน่ๆยังทำอะไร ตัวของเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้เพราะนั้นการเล่นไปบ้านเขาที่การเล่นส่งท้ายเนี่ยมันก็จะมีพลังลึกลับพิเศษแหละเพราะนั้นถ้าเป็นไม่ได้เราควรจะต้องเก็บ นิวคาสเซิลให้ได้ภายในบ้านเราก่อนนะอันนี้คือวิเคราะห์นะจะจะยังไงต่อไปก็ไม่รู้ <laughs> ไม่แล้วแต่ละกันในรายของนิวคาสเซิลครับอันดับสามที่แต้มติดกับเราเหมือนกันหกสิบหก นะนิวคาสเซิลเดี๋ยวจะต้องเจอเรานะครับเจอเรา และนัดปิดฤดูกาลเขาจะได้เล่นในบ้าน เขาจะได้เล่นในบ้านเจอกับเอฟเวอร์ตันซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ ถ้า นิวคาสเซิลสามารถเก็บได้ เขาก็มีโอกาสที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันแต่อย่าหลุดแพ้สองนัดนะ เหมือนกับเราถ้าเราหลุดแพ้สองนัดก็เป็นเรื่อง <laughs> เป็นเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลเองก็มีโอกาสที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเพราะว่าแมตช์สุดท้ายก็เจอเอเวอร์ตันนะครับอันดับที่สี่คือแมนซิตี้อันนี้ดูแบบสบายๆมาก นะแมนซิตี้เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะไม่มีแข่งจะมีแข่ง เอฟ เอ คัพนัดชิงก่อน แล้วก็อีกสองแมตช์จะเลื่อนไปอันนั้นนะเขาจะไปเหนื่อยอีกสองแมตช์สุดท้ายนะครับแต่ว่าคู่แข่งไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่โดยเฉพาะกับการที่แมตช์รองสุดท้ายจะเล่นเล่นในบ้านจะเจอกับบอร์นมัธนะเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธก่อนที่แมตช์ปิดฤดูกาล จะไปเยือนเอมิลสมิธโลครับฟูแล่มที่เคลเวนคอตเทจอันนั้นแหละก็เดี๋ยวรู้กันว่าฟูแล่มจะมีเรื่องไหมฟูแล่มเล่นในบ้านนัดสุดท้ายจะเอายังไงนะแมนซิตี้ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือว่าถือว่าโปรแกรมไม่ค่อยหนักอ่ะในขณะที่เชลซีนี่แหละครับ เชลซีนี่แหละนะเดี๋ยวจะต้องเตะในคืนวันศุกร์ต่อเสาร์นะศุกร์ต่อเสาร์เจอกับแมนยู แต่แมนยูช่วงนี้ก็เนาะ <laughs> เนาะ <laughs> เอาพูดง่ายๆแม่งไม่รู้ไหวเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าเผื่อเป็นเรื่องศักดิ์ศรีก็คงจะต้องมีแต่ว่าตอนนี้ถามว่าศักดิ์ศรีแมนยูมีไหม ผมว่าใจเขาลอยไปถึงนัดชิงยูโรปาแล้วอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวที่จะทำให้กลับไปเตะบอลยุโรปได้ คงต้องสัพพะกำลังแหละและตอนนี้แกก็ไม่ตกไม่ต้องรู้ตกชั้นด้วยอันดับอยู่สิบเจ็ดนะอันดับโคตรน่าเกลียดเลยนะสิบเจ็ดนี่คือมึงอยู่อันดับสี่จากท้ายอ่ะ แล้วถ้าเกิดทิ้งเกมนี้มันจะแบบโอ้โห <laughs> นะอ่ะเชลซีจะต้องเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนที่เชลซีปิดฤดูกาลนี้หนักนะครับ ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทีมคู่แข่งในการแย่งแชมเปี้ยนลีกโดยตรงเลย นะอันนี้ก็ถือว่า น่าจะมันไอ้เชลซี ผมว่าไม่รู้นะผมว่าเชลซีมีโอกาสหลุดอันนี้ความคิดเห็นผมนะเชลซีมีโอกาสหลุดเพราะในการเจอกับแมนยูเนี่ยแจ็คสันก็ไม่อยู่ด้วยถูกแดงในแมตช์ที่ไปเยือนนิวคาสเซิลถ้าใครจำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ <clears throat> แล้วก็แมตช์สุดท้ายไปเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์และฟอเรสต์เล่นในบ้านโคตรแกร่งเลยแมตช์นั้นน่ะเผลอๆจะเป็นแมตช์ตัดสินด้วยว่าใครจะได้ที่ห้า อ่าฟอเรสต์กับ เชลซีอ่ะใครจะได้ที่ห้านะครับมาถึงแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ยังลุ้นอยู่นะแอสตันวิลล่าจะเจอกับสเปอร์นะครับ จะเจอกับสเปอร์ ซึ่งผมคิดว่าแอสตันวิลล่าน่าจะเก็บสเปอร์ได้นะเป็นการเล่นในบ้านทิ้งทวนและเขาไม่มีกังวลอะไรแล้วทั้งสิ้นครับ เล่นกับสเปอร์ในบ้านผมคิดว่าผมว่าศุกร์เนี้ยแอสตันวิลล่าเก็บได้แต่แมตช์สุดท้ายที่เขาจะปิดฤดูกาลโดยการไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดนี่แหละครับ นี่แหละครับที่จะเป็นตัวแปรเหมือนกันว่า จะเป็นยังไงแมนยูจะเอาไหมนี่แหละนี่แหละมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ นะแมนยูเล่นในบ้านกันจริงแต่ตอนนี้ โอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาจริงๆของแท้แล้วนะมีโอกาสที่จะแพ้รวดๆเหมือนกันนะครับแมนยูนะครับเพราะนั้นแอสตันวิลล่ามีสิทธิ์จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับพี่อูไนเอเมรี่ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ พอตัวทีเดียวเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องไปเยือนเวสต์แฮมก่อน แมตช์รองสุดท้ายไปเยือนเวสต์แฮม นะครับและ แมตช์สุดท้ายเนี่ยเขาจะเปิดบ้านเจอเชลซี มันก็จะตัดแต้มกันเองนี่แหละจะทำอย่างไรนะผมจะบอกว่าโอกาสที่เชลซีหลุดมีสูงนะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวเมื่อถึงตอนนั้นก็ว่ากันอีกทีนึงส่วนของเราเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มเหนียวแล้วกันครับถ้าเราน็อกเชลซีอ่าน็อกนิวคาสเซิลได้ จบเลยนะแต่ตัวแปรดูที่คือวันศุกร์ก่อนทางแอสตันวิลล่ากับเชลซีนัดกันสะดุดโดยที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้เราสบายเลยอ่าเราสบายเลยนะครับไม่ต้องมาบอกว่ายืมหายใจคนอื่นอีกนะอันนี้ดักคอดักคอ <laughs> มันเป็นวิถีทางเว้ยเมื่อผลงานทีมอื่นไม่ดีก็ส่งผลกับเรามันก็เป็นเรื่องปกติว่าชอบว่าใช้ยืมจมูกคนอื่นหายใจเนี่ยเลิกเลิกเหอะอะไอ้คำพูดที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็จะเอาแบบมาอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องเม้นมาไม่ต้องเม้นมานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับว่า มันจะจบยังไงนะตอนนี้ Arsenal ที่สองนิวคาสเซิลที่สามแมนซิตี้ที่สี่แล้วก็ที่ห้าคือเชลซีนะครับหก เจ็ดนี่ยังคงลุ้นอยู่ทั้งตัวของแอสตันวิลล่าและนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับมีโอกาสนะในเนี้ยจะมีอยู่สามทีมที่อกหัก ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าสอง สาม สี่ ห้า สี่ทีมเนี่ยเขาไปนะไม่นับแชมป์นะนับแชมป์เข้าไปแล้วนะสอง สาม สี่ ห้าเข้าไปแต่หก เจ็ดเนี่ยแหละอือหือ ก็ต้องตามลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นใครนะ <laughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้โห สู้กันจนแมตช์สุดท้าย แน่นอนอ่ะก็ส่งกำลังใจเชียร์ทีมของเราไปด้วยละกันนะครับก็คงจะประมาณนี้เช้านี้นะครบถ้วนแล้วเดี๋ยวว่าต้องละตามดูอีกทีวันนี้พฤหัสศุกร์เดี๋ยวก็จะมีบทสัมภาษณ์ไม่รู้จะมีป่ะเพราะเราเตะวันวันอาทิตย์ที่สำคัญคือต้องตามในเรื่องของวิกตอร์โยเคเรสครับแล้วมีอีกหลายคนเดี๋ยวผมค่อยมาไล่เรียงกันอีกทีละกันวันนี้ก็ทำตามสัญญาแล้วนะว่าจะมาดูว่าเส้นทางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมที่มีลุ้นอยู่มีใครบ้างนะครับผมคงประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณาอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ช่วยที่ห่วยไปในตัวเลยนะครับโดยตรงเลยทั้งไม่ว่าการสนับสนุนสินค้าการจะส่ง Super Thanks นะครับหรือการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานี่แหละครับเป็น กำลังใจชั้นดีให้กับที่ห้วยเลยนะครับก็วันนี้โอเค วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับที่ห้วย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ See you tomorrow สวัสดีครับ